เออว่ายังไงมายังไงคะ
ยังไงกัน
เขาจะบอกชื่อเขาล่ะ
มึงนั่งกินที่พ่อหมดเลยเนาะ ไม่ให้พ่อนั่งเลยเนาะ
ชื่ออะไร
เอาเอาเอาว่ามาลูก
ชื่อเมื่อนั้น
ไม่ใช่เพคะกล่าวเปิดก่อนเพคะ
เออ รับไหว้ซะหน่อยเออ
รูปร่างไม่น่าไหว้เลยเพคะ
ทำไมอ่ะ
สวยเพคะ
เออสวย เออ
ยิ้มพลาง ทาง
โอ้ยิ้มสวยนะเนี่ย เออ
แต่หน้าเขาได้ดี
เขาหล่อเชียว
ลูกน่ะเก่งมาก
พ่อ
เออ เออ เออ
พ่อกับแม่น่ะโง่ซะละ
ตัวข้า มีชื่อ
ชื่ออะไรล่ะลูก
ภาษา
สังทอง โอ้
เนี่ย
ชื่อเพราะจังเลยลูก
มึงมีผัวเป็นยักษ์ไปเมื่อไหร่วะเนี่ย
ตาย
เป็นโอรส
เออ เป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะลูก
ท้าวยศ สวิมล
พี่ยศรู้จักกัน
ไอ้รู้จักกันได้ไงผัวเก่าเหรอ
ไม่ใช่เคยเป็นวปอ
อ๋อวปอด้วยกัน
เออแหม
ตามต้น
น่าสงสารนะลูกเนาะ
พี่มน
โอ้
ไม่ต้องหม่นหมองแล้ว ก็
ซึ่งแปลงมา
พจนานี่ต่อไป
จะ
แม่จะยกบ้านเมืองให้
เออ
มาหาใครล่ะลูก
ผู้ ครอง
โอ้หาเมียเหรอลูก โอ้ดี
จง
เมียเราเยอะนี่
ทราบ
เออ
ว่าละออง
เออ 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 เออ
บทธรรม
เออ สังทองเดี๋ยวพ่อนั่งลำบ้างนะลูก เออ
เออ
<coughs>
ข้าม
ปีนี้
ข้าม
บอกที่หลังได้เยอะเลย
เรียกไปเยอะ กลับไปเรียกจะเปลี่ยนชื่อจากมณฑา เป็นมณโฑเมียยักษ์
อ่ะลูก
เออไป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 กับพ่อเขา
ไป
เออเอารจนาไปด้วยไปกับพ่อเขาก่อนเออ
ไปเถอะ พวกเราอย่าอยู่เลย เดี๋ยวไปคอนเสิร์ตข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินเลี้ยง และไปกินบัฟเฟ่ด้ว ไปลูก
แหม เหมาะกันเหลือเกินคู่นี้
ไหวไหมครับด็อกเตอร์
พระสัง รจนา
ไหวนะ
ได้
ปีนี้ก็ยังรับเล่นอยู่เนาะ
ต่อไปนี้ อะไรวะ
เห็นสิ่งนี้ไหมเพคะ กระเป๋ามณฑาสารพัดนึก กระเป๋ามณฑาสารพัดนึก สองร้อยไม่ขายสามร้อยไม่ขายให้ฟรีก็ไม่มีใครเอาก็ไม่ขายนะจ๊ะ ท่านใดอยากสมทบทุนช่วยมูลนิธิเพื่อนำเงินไปทำสาธารณประโยชน์ต่างๆซื้อได้ที่ด้านหน้านะคะข้างในประกอบไปด้วย อัตชีวประวัติมณฑานะคะ แล้วก็ อันนี้ ผ้าถุงมณฑานะเพคะ อันนี้ ห่ออัฐิ อ๋อ กระติบข้าวเหนียวมณฑาเพคะ ซื้อแยกก็ได้แต่ซื้อรวมถูกกว่าเนาะพันสองพันสองเงินไปทำช่วยกุศลต่างๆนะเพคะอุดหนุนเยอะๆนะเพคะเพราะว่าเราได้แบ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไปกันค่ะกลับวังกันเถอะพี่
โอ
เอ้อ
ลี
ไปไปกลับกลับไม่มีใครแล้วโอ้ยไม่เหลือใครอยู่แล้วกลับเถอะ
อ้าว เฮ้ย อ้าวกูละเฮ้ย แล้วนั่งโดดอยู่กลางโรงคนเดียวไปกันหมดเลยดูสิเอาเฮ้ย ดูที่มันหายกันไปหมดไม่รอเลยนี่ได้เจอพระสังมันหายกันจ้อยเลยเออดูที่พวกนี้นี่นั่นแหละ ท้าวสามนได้เขยใหม่ ลืมกระทั่งช้าง เดี๋ยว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  นี่รับกูไปด้วยไป ไปเที่ยวที่พเนียด <laughs> ได้ดีแล้วลืมกันหมดไปกันหมดเลยจ้อยเลยเอาไป เออ